เข้าสู่รายการสามัคคีประชาชนช่วงสุดท้ายนะครับพี่น้องประชาชนถามมาว่า เนื้อหาที่ได้ พูดไปจะหาอ่านได้ที่ไหนนะครับก็ขออนุญาตท่าน ท่านสามารถอ่านบทความ ที่หนังสือพิมพ์โพสต์ทูเดย์นะครับหัวข้อจับชาย ปฏิรูปทวนความจำผ่านโคฟี่อนันต์นะครับโดย ทีมข่าวการเมืองของวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ ของโพสต์ทูเดย์และอีกอันหนึ่งก็คือ คอลัมน์กวนใจให้สะอาดของตะโปเป่าปีนะครับ ที่เขียนหัวข้อว่าจะหนีอีท่าไหนก็หนีไม่พ้นกรรมนะครับอันนี้ก็เป็นบทความที่ท่านสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ และช่วงท้ายถ้ามีเวลาอาจจะให้ท่านแสดงความคิดเห็นในช่วงท้ายนะครับก่อนที่จะถามท่านต่อไปก็คือ บทความของตะโปเป่าปีที่บอกว่า จะหนีอีท่าไหนก็หนีไม่พ้นกรรมโดยได้ยกคำสอน ของพระพุทธเจ้ามาพูดถึงว่า เรามีกรรมเป็นสมบัติเรามีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นทายาท จะบินไปในอากาศจะดำลงในทะเลลึก หรือจะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำของภูผา เราก็ไม่สามารถจะหนีผลแห่งกรรมไปได้เลย ตะโปยกคำสอนพระเจ้ามาเป็น โจหัวนะครับแล้วก็ในรายละเอียดช่วงท้ายขออนุญาตอ่านบางช่วงบางตอนนะครับที่มีการโต้แย้งกันว่าระบอบทักษิณมีอยู่จริงหรือไม่ โดยได้เขียนอย่างนี้นะครับบอกว่าที่น่าหัวเราะอีกอย่างหนึ่งในข้อความผ่านทวิตเตอร์ของนักโทษหนีคุกคนนี้ก็คือ จะมาล้มอะไรกับระบอบทักษิณซึ่งไม่มีอยู่จริง ซึ่งข้อความดังกล่าวนี้เป็นข้อความที่หลอกได้ก็แต่คนกินข้าวเท่านั้นแต่หลอกคนกินข้าวไม่ได้ ขอขออนุญาตนะครับ หลอกได้เฉพาะคนกินหญ้าเท่านั้นแต่หลอกคนกินข้าวไม่ได้แน่ เพราะพวกกินข้าวทั้งหลายรู้ดีว่าระบอบทักษิณนั้นมีอยู่จริงและเป็นระบอบที่กำลังสร้างความเสียหายและทำลายบ้านเมืองให้ยอดยับวอดวายอยู่ในขณะนี้ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเมืองขณะนี้รวมเจ็ดประการ เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งคำตอบว่า ระบอบทักษิณนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ประกอบด้วย หนึ่ง มีการสืบทอดอำนาจกันมาตลอดในวงวานว่านเครือของทักษิณ ในการบริหารประเทศและการควบรวมอำนาจทั้งหมดไว้ในมือ แม้ทักษิณจะพ้นออกจากตำแหน่งหน้าที่โดยตรงไปแล้วก็ตาม พฤติกรรมในการทำงานทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างกลไกรัฐทุกอย่างถูกควบรวมไว้ในมือ สอง มีการใช้อำนาจหนึ่ง เหนือระบบที่กำหนดเอาไว้ กฎข้อบังคับเหนือกฎหมายใดที่เป็นอุปสรรคหรือขัดขวางการทำงานที่ไม่เป็นไปตามความต้องการก็ให้มีการแก้ไขหรือยกเลิกเสีย สาม มีผลประโยชน์ทับซ้อนในการบริหารจัดการเสมอเฉพาะอย่างยิ่งโครงการต่างๆทั้งที่มีอยู่เดิมและที่สร้างขึ้นใหม่ เพื่อให้ตนได้รับประโยชน์ สี่ มีการทุจริตคอร์รัปชันกันอย่างไม่เกรงกลัว ไม่ไม่เกรงฟ้าเกรงดิน หรือเกรงใจใครทั้งสิ้น แตะเข้าไปที่ไหนเรื่องไหนก็พบเห็นทุกเรื่อง ห้า มีการปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องอยู่ตลอดเวลาด้วยอำนาจที่มีอยู่ในมือ หก มีการแทรกแซงการทำงานขององค์กรอิสระต่างๆ แม้กระทั่งศาลด้วยการข่มขู่คุกคามและติดสินบนซึ่งเคยถูกจับได้มาแล้ว เจ็ด มีการล้างผิดให้คนโกง คนหนีคุก คนที่กระทำความผิดตามกฎหมายในรูปแบบต่างๆ แม้กระทั่งคนเผาบ้านเผาเมืองฆ่าเจ้าหน้าที่ซึ่งทำมาแล้ว และที่จะทำต่อไปภายใต้รูปแบบของคำว่าปลองดอง นี่นี่คือระบอบทักษิณที่กำลังครอบงำสังคม กล้าที่จะทำในสิ่งไม่ถูกต้องได้เสมอ โดยไม่รู้จักหรือไม่เข้าใจในเรื่องของกฎแห่งกรรม ดังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ยกให้เห็นข้างต้น แม้กระทั่งสมุนบริวารและขี้ข้าในระบบทักษิณก็ไม่พ้นการถูกจัดการของกรรมที่สร้างเอาไว้ ฟังตรงนี้แล้วกองทัพประชาชนก็ได้พูดถึงระบอบทักษิณมีความเหมือนมีความแตกต่างกันยังไงไหมครับ
ครับก็ประการแรกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านโป๊เป่าปีนะครับตะโป๊เป่าปีนะครับ
ตะโปเป่าปีครับ ครับ
ที่ได้แจกแจงนะครับในเจ็ดข้อใช่ไหมฮะ
ครับ
ในเจ็ดข้อนี่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
ครับ
อยากจะสรุปเป็นวาทะหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นอมตะของประเทศไทยเนี่ยเป็นวาทะของพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านกล่าวว่าระบอบทักษิณนั้นคืออะไรระบอบทักษิณนั้นคือหนึ่งรัฐบาลของทักษิณ
ครับ
สองเพื่อทักษิณ
ครับ
สามโดยทักษิณ
ครับ
นะครับรัฐบาลทักษิณเนี่ยรัฐบาลเป็นของทักษิณเนี่ยเราเห็นได้จากว่าการที่ไทยรักไทยถูกยุบอันเนื่องมาจากการโกง
ครับ
การเลือกตั้งนะครับด้วยการซื้อพรรคเล็กนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเองนะครับในการที่จะเข้ามามีอำนาจรัฐศาลรัฐธรรมนูญจึงมีวินิจฉัยว่ากระทำผิด
ครับเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยครับ
นะครับ ครับ ครับอันนั้นชัดเจนนะฮะ
ครับ ของไทยรักไทย
ก็ถูกยุบไป
ครับ
จากนั้นนะครับทันทีที่รู้ว่าจะแพ้ก็ไปก่อตั้งพรรคพลังประชาชน
ครับ
เป็นพรรคสำรองอย่างรวดเร็ว
ครับแล้วก็ถูกยุบอีก
นะครับ แล้วก็ถูกยุบอีกเนื่องจากว่าผู้บริหาร
ครับ ครับ
นะครับผู้บริหารเนี่ย
ทุจริตการเลือกตั้ง
ทุจริตการเลือกตั้ง
ครับ
ก็คดีกำนันนะครับที่
ครับ ใช่คุณยงยุติยไพรัตน์ไหมครับอ่า
ใช่ครับก็เป็นรองหัวหน้าพรรคใช่ไหมณตอนนั้นเนี่ยได้ใช้เงินซื้อนะครับได้ได้ได้ใช้เงินเนี่ยซื้อกำนันเพื่อให้ไป
ครับ ครับ
ใช้อำนาจอิทธิพลของกำนันเนี่ยให้คนไปกระทำการ ให้ได้ประโยชน์ทางการเมืองนะครับจะไปซื้อเสียงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถูกจับคันหลังคันขนังคาเขา
ครับ
จนกระทั่ง ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินให้มีความผิด
ครับ
แล้วก็ยุบพรรคพลังประชาชนไปจนเกิดพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยนี่ก็คือ ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ย หลังจากที่รัฐบาล นะครับ พลังประชาชนเนี่ย
ครับ
มีอุบัติเหตุอันสำคัญ นะครับ ก็คืออดีตนายสมัครสุนทรเวช กระทำผิด กฎหมาย ผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
นะครับ ก็ต้องลาออก
ครับ
ก็มีการเลือกตั้ง นายกใหม่นะครับมีการ
ครับ
สรรหา นายกคนใหม่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ มีการพลิกผันทางการเมือง
ครับ
เมื่อ พรรคร่วมรัฐบาล แปรพรรค มาเข้ากับฝ่ายค้าน
ครับรู้สึกช่วงนั้นจะเป็นช่วง นายสมัครสุนทรเวชออกคุณสมชายเข้า
เข้าครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีเรื่องยุบพรรค
ครับตามมาไงฮะ
แล้วก็กลายเป็น
ครับโทษโทษโทษใช่ใช่
รัฐบาลของ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่ก็
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
ครับอันนั้นก็ถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อ พรรค ประชาธิปัตย์
ครับ
ครบเทอมถูกไหมครบเทอม
มีการยุบสภาก่อนครับ
ยุบสภาอ่าใช่ใช่
ครับเล็กน้อยครับ
โอเคครับก็ใกล้ๆโอเคครับ เอ่อ เมื่อมีการยุบสภา แล้วเลือกตั้งใหม่
ครับ
นะครับพรรคเพื่อไทยซึ่งดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะต้องทำให้ได้ สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะรัฐบาลของทักษิณเนี่ย
ครับ
คำ คำสำคัญเนี่ยนะครับประโยคสำคัญเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าเป็น รัฐบาลของทักษิณเนี่ย
ครับ
เมื่อ คำโฆษณารณรงค์หาเสียงเขียนว่าทักษิณคิด
เพื่อไทยทำ
เพื่อไทยทำเนี่ยก็ถามว่าตรงเนี้ย
ครับ
มันคืออะไร
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปตามแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งมันจะไล่ไม่จนเลยใช่ไหมครับเพราะระบอบนี้มันหมายถึงไม่ไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลแล้ว
ไม่ไปจนครับก็ ครับ
มันกลายเป็นกระบวนการการกระทำใดๆซึ่งตอบสนองต่อระบอบนี้
ครับก็
แล้วประชาชนเสียประโยชน์
ครับก็เป็นอันว่า ตัว ตัวทักษิณบอกทักษิณคิดทักษิณเป็นใครล่ะ
ครับเป็นคนหนีคุก
ณตอนนั้นทักษิณเป็นใครอ่าใช่ไหม
เป็นคนหนีคุกอยู่ต่างประเทศ
เมื่อทักษิณเนี่ยเป็นคนนอกกฎหมาย
ครับ
เมื่อนอกกฎหมายแล้วเนี่ยไม่อยู่ในระบอบการเมืองเมืองไทย แต่ถามว่าไอ้แคมเปญตรงเนี้ยทักษิณคิด นะครับเพื่อไทยทำเนี่ย
เพื่อไทยทำครับ
มัน มันโดยนัยยะของจริยธรรมก็ดีคุณธรรมก็ดี นิตินัยก็ดี ในเรื่องของ นิติกรรมก็ดีเนี่ยในสี่ประการเนี่ยมันใช่หรือ
ครับ
ว่า รัฐบาลนี้ไม่ใช่เป็นของทักษิณ
ครับ
ครับ เพื่อทักษิณ ก็ที่ เริ่มต้นตั้งแต่รัฐบาลของ อดีตนายสมัครสุนทรเวชเนี่ย
ครับ
เริ่มต้นเลยก็ต้องการที่จะ แก้ไขรัฐธรรมนูญถูกไหมครับแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อปรับปรุงอะไรมุ่งเข้าสู่ความต้องการ
ครับ มาตรามาตราสามศูนย์เก้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับก็นะครับอันนี้ครับ
ครับ
ตรงนี้เราก็สรุปว่ามันเป็นนัยยะของทำเพื่อทักษิณ
ครับ
ตอนนี้ เรื่องที่สำคัญที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ ก็คือ พระราชบัญญัติ นิรโทษกรรม
ครับ
ถามว่าทำเพื่อใคร องค์รวมแล้วเนี่ย นะครับองค์รวมแล้วเนี่ยมันก็คือคนที่บอกว่า เมื่อ นะครับ กองทัพแดงกองทัพเสื้อแดงเนี่ย นะลงสู่ถนน
ครับ
จะลงมาเป็นผู้นำใช่ไหม
ครับ
อ่า
จะนำจะนำมวลชนในปีห้าสองครับ
นะครับ จะไม่แกนนำมวลชนเอง นะครับ ปีห้าสามด้วยไหม
ปีห้าสองก่อนฮะแล้วก็ปีห้าสามก็ต่อเนื่องมาครับ
อ่าก่อนอ่าโอเคปีห้าสามตามมาก็ต่อเนื่องหมายว่า ทั้งหมดเนี่ยเนี่ย ขบวนการของรัฐบาลเนี่ยนะครับหรือขบวนการทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อใคร
ครับ
แต่นี้ไอ้กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยนะ มันองค์รวมของ คนทำผิด องค์คนทำผิดทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับคือคนเสื้อแดงเนี่ยจะถูก ล้างมลทินทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเผาบ้านเผาเมืองหรือติดคุกไปแล้วใน
แต่ทีนี้กฎหมายที่พอเข้าวันที่เจ็ดเนี่ยทางกองทัพประชาชนก็ก็ไม่ได้เคลื่อน
เดี๋ยวผมจะว่าตรงนี้ครับ
ก็เลยก็เลยเป็นประเด็นว่าทำไมถึงยัง
ครับ ครับไม่เป็นไรเอาเอาตรงนี้ว่า
ไม่เคลื่อนไปครับ ครับ
นะครับ เพื่อทักษิณแต่เนี้ยโดยทักษิณ
ครับ
ก็ถามว่าทักษิณเนี่ย แทบจะ แค่บอกว่า ทักษิณคิด เพื่อไทยทำเนี่ย
ครับ
มันโดยเปล่าล่ะ
ครับ
นะโดยนัยยะก็คือว่าโดยทักษิณกำกับดูแล
ครับ
บงการ นะครับ ไม่ว่าทุกเรื่องอะนะตั้งแต่ชี้นำสั่งการถ้าไม่ทำตาม
ครับ
นะครับก็ อะไรล่ะก็โกรธเลยยกตัวอย่าง ญาติผม คือ คุณสุเทพ
ครับ
โทษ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 คุณสุเมธนิธากนีนะครับคุณสุเมธนิธากนี
ครับ
ลาออกจากการเป็นสสเพื่อลงสจปทุมธานี
ครับ นายกอบจใช่ไหม
นายกอบจโทษนายกอบจจังหวัด
ครับ
ปทุมธานีถูกไหมครับ
ครับ
ตรงนี้แล้วเกิดพ่ายแพ้
ครับ
เป็นเรื่องไปราวเลยทำไมเป็นเรื่องไปราวเลยตรงนี้ ทำไมนะฮะในฐานะที่เป็นบุคคลธรรมดา ต้อง อะไรตีอกชกหัวฟาดหัวฟาดหางเนี่ยนะครับเพราะว่า ฉันไม่ได้สั่งนะ
ครับ
แล้วประกาศต่อไปเลยว่าต่อไปนี้จะไม่มีคน คนนี้ทำอะไรได้อีกนี่คือ
ครับ
โดยเลยแหละ คำสั่งออกมาโดยเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้น
คือเกิดความไม่พอใจอย่างยิ่งกับคนบางคนที่อยู่แดนไกลครับ
ครับอ่าเพราะฉะนั้น พูดว่าโดยโดยทักษิณก็คือว่าโกรธแล้วก็คำสั่งอันนี้โดยฉันเลยนะ
ครับ
ว่าคนต่อไปนี้จะไม่เอาอย่างนี้จะไม่เอาคนประเภทนี้อยู่
ครับ
จะไม่ส่งคนประเภทนี้ไปเลือกตั้งอีกถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
โดยชัดเจนว่า
ไอ้ ชัดเจนมากแล้วว่า
สามกระบวนการนี้
คือไม่ต้องไปอธิบายยาวเลย
มีอยู่คนคนเดียวเป็นคนตัดสิน
ครับไม่ต้องอธิบายยาวเลยว่า
ครับ
ไอ้การที่เป็นระบอบทักษิณแล้วมีขบวนการเช่นนี้เนี่ย
ครับ
มันถูกต้องหรือเปล่ามันเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นระบอบทักษิณเนี่ยตอนนี้ต้องมากระจายตามที่ตะโป๊เป่าปีที่พูดไว้เนี่ยเยอะมากนะครับการถ่ายทอดอำนาจเอ่ยการถ่ายทอดอำนาจเนี่ย
ครับ การแทรกแซงครับ
ผ่านไปขบวนการอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดแล้วแต่เราถามว่าถ้าจะให้ตอบสั้นๆก็คือตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับในเจ็ดประการของตะโป๊เป่าปีนะครับต้องกราบขอบคุณท่านเลยก็คือมันเป็นรายละเอียดที่ท่านเนี่ยยังแจกแจงได้ในเจ็ดข้อเนี่ย
ครับ
ออกมาเป็นก้างปลายเยอะแยะมากนะครับ
ครับ
นะครับแทรกแซงยังไงออกมาเป็นยังไงถ่ายถ่ายทอดอำนาจลักษณะไหน
ครับ
นะครับคือการถ่ายทอดอำนาจเนี่ยก็เกิดการต่อต้านมาแล้วนะสมัยรัฐกาสมัย รัฐบาลของพลเอกสุจินดาก็ใช้การถ่ายทอดอำนาจเนี่ยมาต่อต้านนะครับจนเกิด
ครับ
สิบเจ็ดพฤษภาถูกไหมครับ
แต่ว่าระบอบของทางนี้เขาก็ฉลาดพอที่จะ เบี่ยงประเด็นที่ประชาชนกำลังที่จะร่วมกันในการต่อต้านกฎหมายพรบ นิรโทษกรรมเนี่ยกลายมาเป็นสภาปฏิรูปเนี่ย การต่อสู้ของกองทัพประชาชนจะปรับตัวยังไงครับให้
ตรงนี้มัน อ๋อเราไม่ปรับตัวหรอกครับเราก็มุ่งมั่นที่จะแสดงจุดยืนนะครับต่อต้าน
ให้ทันต่อสถานการณ์
ระบอบ ทักษิณ
ครับ
ต่อต้านไม่พอโค่นล้มด้วยนะครับโค่นล้มไม่พอขุดรากถอนโคนด้วยนะครับด้วยลักษณะเช่นนี้ว่า
ครับ ครับ
ถ้า ถ้าเราไม่ทำอะไรไปเนี่ยนะครับ ไอ้ความเหิมเกริมคือรัฐบาลของทักษิณนี่ก็เสร็จแล้วนะ
ครับ
รัฐบาลของทักษิณเนี่ยคืออยู่ในอำนาจการบริหารแล้วเนี่ยอำนาจการบริหารเนี่ย มันมีอิทธิพลนะครับกับข้าราชการอย่างมหาศาล
ครับ ครับ
นะครับข้าราชการทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในมือกับมือตรงนี้ก็ทำให้อำนาจอื่นๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งอำนาจตุลาการซึ่งอำนาจตุลาการก็ต้องต้องพึ่ง
ครับ
นะครับขบวนการ ตุลาการที่อยู่ในเสื้อของข้าราชการถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ความเลวร้ายจะเกิดขึ้นแต่เราไม่ต้องพูดถึงหรอกแม้กระทั่ง นิตินิติบัญญัติเหมือนกันคือนิติบัญญัติเนี่ยก็คือตัวนักการเมืองเข้าไปอยู่ในสภาแต่กลไกของ ขบวนการนิติบัญญัติเนี่ยมันคือข้าราชการ รัฐสภาถูกไหมครับ
ครับ